สีดำคาดขาวรถใครวะ เอ้ยใครมีรถใครมีรถ สีดำคาดขาวอะของใครอะ
อันนี้ให้ผมเราแต่ควักอาวุธควักทำไมรับ
บอกไม่ใช่พวกผม
ไม่ใช่พวกผมครับไม่ใช่พวกผม
ไม่ใช่พวกผมครับ
ใครไม่รู้มาอยู่แถวเนี้ย
เป็นใครไม่รู้ครับมาอยู่แถวนี้ผมไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนผมครับ คนที่ควัก
แต่ผมก็ไม่ได้กลัวคุณหรอกนะ
ดำคาดขาวใช่ป่ะอ่ะหรือว่าขาวคาดดำ
อ้าวไม่ใช่แล้วทำไมเขาวิ่งเข้าบ้านอ่ะ
ไม่ไม่ใช่พวกผมครับไม่ใช่พวกผม เอ้ยรถรถรถอยู่กับใครอะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับรอแป๊บนึงเดี๋ยว
แล้วแล้วคันไหนอ่ะ
รถสีขาวสีดำอะ
มึงมึงพูดไปไปมึงมึงต้องพูดมึงต้องแข็งด้วยผมกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาพวกคุณไหม
ของพี่ก๊อฟ
บอส
กูก็โดน
ใช่ไหม
แต่ว่ามีใช่ไหมครับเนี่ย
ดีใจเสียหาย
อะไรนะครับมีสี่แปด
แต่ว่ามีใช่ไหมครับ
แต่ว่าไม่ไม่น่าจะไม่น่าจะใช่ผมเป็นคนชนอะ
มึงได้ขึ้นเป็นลูกรักของชักนมแล้วตอนเนี้ยถ้ามึงทำเรื่องอ่ะ
ดีใจอ่ะ
ภูมิใจในตัวมึงเลยอ่ะเฮ้ย
ข้างหลังก็ใส่เกราะพร้อมเลยนะ
ภูมิใจวะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย กูโดนอุ้มแน่ไอ้สัตว์
บอกไปตะโกนบอกไปด้วยว่าไม่ใช่พวกผมไอ้นัทอ่ะ ตะโกนบอกไป
ไม่อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่พวกผมนะที่ที่ควักอาวุธเมื่อกี้ที่ถาม
เสียหายมึงโชว์ไปดิน้องอย่ากลัวมันดิเฮีย มันขู่มึงหนึ่งบ้านเลยนะไอ้สัตว์
ผมไม่อยากข้ามหน้าข้ามตาบอส
มึงข้ามหน้าเฮียอะไรบอกว่าเขามาขู่ถ้าถ้าผมเป็นบอสอะผมคิดว่าบอสก็ทำแบบเดียวกับแบบแบบผมผมพูดไปอย่างนี้แหละ
เฮ้ย
บอสผมไม่เคยยอมใคร
ชิบหายละ
ถ้ามึงจะเอาแบบบอสมึงใช่ไหมมึงต้อง นิ่ง
โอ้ยโอ้ยขอขอโทษครับขอโทษครับ
เฮีย
พอดีมันมือมันอยู่ไม่สุขอะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เฮีย
อ๋อ
เฮ้ย
นึกว่าไม่ชอบรับคำขอโทษ
ไอ้เฮีย ไอ้สัตว์หยามหน้าชัดๆเลยไอ้เฮียมันต่อยลูกพี่มึงเซฮายอ่ะ งอจริงดิมึงเป็นหุ่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่หุ่นครับ
เฮีย
ไอ้ไฮมันรับรับแรงกระแทกได้ครับไม่เป็นไร
เฮียหยาม
อาอาผมแข็งแรงครับอาผมแข็งแรง
ไอ้ไฮมัน
ไม่ได้ถามครับ
หน้าแตกจัดอ่ะ
โอ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับผมไม่ตั้งใจอะ
เฮีย เฮีย
ไม่เป็นไรครับ
เก่านะ
เฮีย เฮ้ยมันหยามเกินไอ้เฮียมันหยามเกิน ว่ามึงโดนเรียกตามตับน่าจะมีหกล้านแหละ ดูทรงแล้ว
หกล้านเลยเหรอพี่
เออ
มึงพาเพื่อนเข้าบ้านดิ
เฮ้ย
ไอ้ลุกไป
เฮีย
เข้าบ้าน
เข้าบ้าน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 
เข้าบ้านทำไมอะครับฮัลโหล
ตกลงคนที่ชนนี่คือรู้รู้ตัวไหมครับ
เออเป็นฮูเป็นฮูดฮูด LK ครับแต่ว่า
แน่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 ใจ
ทรงใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ทรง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 ผมนี้เลยครับ แต่ว่า
ทรงผมผมใช่ไหมครับ ที่ผม
ใช่ครับ
ของผม
ใช่ใช่
น่าจะมี
แต่ว่าผมจำไม่ได้
แต่น่าจะไม่ไม่ถ้าเกิดว่าทรงผมผมอะน่าจะมีผม
อาจอาจจะเป็น
แค่คนเดียว
อาจจะเป็นสีอื่นนะครับ แต่จำไม่ได้
ถ้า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 ในแก๊งน่าจะมีผมแค่คนเดียวครับ แล้วผมก็น่าจะไม่ได้ชนด้วยครับ
แล้วทำไมคนที่คว้าอาวุธอยู่ในบ้านล่ะครับ
ไม่
เปลี่ยนชุดกันด้วย
ไม่ใช่คนในผมครับเอ้ยไม่ใช่คนของผมเหมือนกัน
แต่เขาอยู่ในบ้านคุณเลยนะ ถ้าเป็นคนนอกก็ไม่กล้าเข้าบ้านหรือเปล่าครับ
เขาน่าจะมั่วบ้านกันครับ อันนี้ผมไม่รู้ครับ
คือพี่ผมมั่นใจครับว่าเป็นพวกคุณอ่ะ พี่ผมขอโทษ คุณก็ทำเสียงตึงอ่ะ
ใครวะ
ผมถามคุณหน่อยได้ไหมอ่ะคุณไม่ชอบรับคำขอโทษเหรอ
ไม่ไม่ได้ไม่ชอบรับคำขอโทษครับ
แล้วทำไมพี่ผมขอโทษไปแล้วแบบต้องทำเสียงตึงอ่ะ
อืมน่าจะไม่ใช่พวกผมครับ
ใช่ครับใส่ฮูด LK ครับ
มีคนนอกสายได้ด้วยเหรอครับ
ใส่ฮูด LK ใส่กางเกงสีขาว
ฮูด LK กางเกงสีขาว ไม่มีอ่ะ เออ ตรงนี้ใครได้ขับรถไปชนเขาปะเมื่อประมาณสองวันที่แล้ว ขับแปด ซีแปดในแก๊งเรามีกี่คน
ประมาณห้าคันป่ะห้าหกคันป่ะถึงปะ
ใครใครมี ซี แปด ไปเบิก ซี แปด มาดิ เดี๋ยวผมไปเบิกรถรถให้ดูนะครับ
อาจจะเป็นพี่ปิ้งป่ะเพราะพี่ปิ้งก็ใช้ทรงเดียวกันอ่ะอาจจะเป็นไปได้ป่ะ
เออ โทรหา
เพราะว่าขาวคาดดำด้วยใช่ป่ะ
โทรหามันดิ โทรหามันดิ
เออ รถพี่ปิ้งเขาดำคาดขาวอ่ะ
โทรหามันดิ รถเหี้ยวะเนี่ย รถไอ้ปิ้งเหรอ
ไม่อยู่
โอ้โห รถกูหาย ไอ้สัส
อ่ะรถบัสรถบัสเก็บไหม
เก็บแล้วเก็บแล้ว สีสีขาวคาดดำใช่ไหมครับ
ไม่รู้อะครับ
สีสีดำคาดขาว
ดำคาดขาวใช่ไหมครับ
ดำคาดขาวของใครอ่ะ
ไม่มีครับ
มึงอย่าเพิ่งพูดดิถามก่อน
แต่คนชนมาใส่หูดลักกี้นะครับ
ใช่แต่ว่าคนที่กระเด็น
ผมสีอะไรครับผมสีอะไรครับ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะสีน้ำตาล
นั้น
วันนั้นใส่ฮู้ด LK ใส่กางเกงสีขาว
อ๋อ
เขาเป็นคนที่กระเด็นออกจากรถมา
รู้ละ รู้ละ
รู้แล้วรู้จ้ะ
พี่
เพราะว่าไม่ได้รัดเข็มขัด
พี่ปิงพี่ปิง
เออ
พี่ปิง
ไอ้ปิ้ง
ไม่มี
ยังไงต่อเนี่ย น่าน่าน่าจะน่าจะเป็นคนของผมแล้วครับถ้างั้น
สกอร์ไหมครับ
อะไรนะครับ
คนนั้นใส่เกราะทำไมล่ะครับ
คนไหนครับคนไหน
คนนู้นอ่ะ
นะครับ
คนนู้นอ่ะคนนู้นอ่ะ
อ๋อมันเข้ามาแล้วมันมีอยู่แล้วครับ
ที่เต้นอยู่นี่คือล้อเลียนพวกผมเหรอ
อะไรวะ
ไม่ใช่คนของผมนะครับ
ไม่ใช่คนของผมครับที่เต้นอยู่อะ
อันนี้ไม่ใช่ คนในแก๊งครับ เดี๋ยว เอ้ย ไอ้ปิ้งอยู่ปะ
ไม่อยู่ครับอ่าไม่อยู่
ไม่อยู่ครับไม่อยู่
ไม่อยู่เลยเหรอ
ใช่
ใช่ครับ
ไม่อยู่เลยใช่ปะ
ใช่
ใช่ครับ
เออ อันนี้ผมต้องรอถามเจ้าตัวที่ที่เป็นเรื่องก่อนนะครับ
แล้วถ้าผมไม่อยากรอล่ะครับ ผมไม่ชอบเสียเวลาดิ
อันนี้คือให้ผมทำไงครับ
อ่าค่าที่คุณตึงใส่พี่ผมอ่ะผมขอสามล้านครับสามล้านเงินแดงนะ
สามล้านเงินแดง เยอะจัง สามล้านเงินแดง ไอ้รอรอคุยกับเจ้าตัวก่อนได้ไหมครับ จะได้รู้รู้เรื่องด้วยว่าเรื่องมันเป็นมายังไงอ่ะคือทางผม ก็ยังไม่ทราบเรื่องที่แท้จริงอ่ะ
อีกนานไหมครับ
อืม อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาจะมาตอนไหนครับ
ผมต้องรอเป็นวันเลยเหรอ
แต่มันก็ผ่านมาสองวันแล้วนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทราบเรื่องเหมือนกัน ว่ามันจะเป็นเรื่อง
คนคนที่ใส่เกราะเมื่อกี้อยู่ไหนแล้วครับ
คนไหนล่ะครับที่ใส่เกราะ